ในแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 5 นะครับ Homework 4 5.4 นะครับ ปฏิกิริยาระหว่างทิเพนินเมทิลคลอไรด์นะครับ และเมทานอลในวัฏภาคก๊าซในวัฏภาคของเหลว ดังสมการ CCl บวก CH3OH ไปกับ COCH3 บวก HCl เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับจึงได้ใช้เพริ เป็นตัวทำละลายเพื่อกำจัด HCl ที่เกิดขึ้นในระหว่างปฏิกิริยาดังนั้น ปฏิกิริยาจึงกลายเป็น CCl บวก CH3OH กลายมาเป็น COCH3 บวก HCl จะเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือ อันนี้เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาไปอย่างเดียว ไม่มีย้อนกลับ เมื่อค่าคงที่ปฏิกิริยาเท่ากับ 0.263 ลิตร per โมล per มิล จงหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวน ถ้าต้องการให้ conversion ของ TPC เท่ากับ 0.9 เมื่อสายป้อน TPC และเมทานอลที่ความเข้มข้นอย่างละ 0.5 โมล per ลิตร และมีอัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากับ 10 ลิตร per มิล ก็ของเหลว ถ้าเกิดขึ้นในวัฏภาคของเหลวแปลว่า V จะต้องคงที่ ต่อมาหาความสัมพันธ์ A บวก B ไป C บวก D A บวก B ไป C บวก D CA ก็จะได้เท่ากับ CA 0 1 ลบ XA CB ได้เท่ากับ CA 0 เซตา B ลบ B ส่วน A XA ได้เท่ากับ CA 0 1 ลบ XA CC ได้เท่ากับ CC ได้เท่ากับ CA 0 เซตา C บวก C ส่วน A XA ก็จะได้เท่ากับ CA 0 XA CD ได้เท่ากับ CA 0 เซตา D บวก D ส่วน A XA ได้เท่ากับ CA 0 X A เซตา B เท่ากับ CB 0 ส่วนด้วย CA 0 เท่ากับ 2 ส่วน 2 เท่ากับ 1 ส่วนเซตา C เท่ากับเซตา D ก็ได้เท่ากับ CC 0 ส่วนด้วย CA 0 ก็ได้เท่ากับ 0 ก็เลยเป็นที่มาของสมการนี้ ต่อมาหาค่าลบ RA เท่ากับ KCA CB ซึ่งค่า CA เท่ากับ CA 0 1ลบ XA CB เท่ากับ CA ดังนั้นค่าลบ RA จึงเท่ากับ KCA 0ยกกำลัง2 1ลบ XA ยกกำลัง2ต่อมาหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวนก็คือ VCSTR เท่ากับ FA 0 XA ส่วนด้วยลบ RA ได้เท่ากับ CA 0 V 0 XA ส่วนด้วย KCA 0ยกกำลัง2 1ลบ XA ยกกำลัง2ทำการตัดก็จะได้เท่ากับ 10คูณกับ 0.9 ส่วนด้วย 0.263 0.5 1ลบ 0.9 ยกกำลัง2ค่า VCSTR จึงมีขนาดเท่ากับ 6,844.106 ลิตร